สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การส่องโต๊ะคอมคนไทย ตอนนี้อยู่กันใน อี พี ที่ ห้า แล้ว วันนี้ผมมีความพิเศษที่จะพาทุกคนไปส่องมุมทำงาน มุมเล่นเกมของ setup สุดเจ๋ง ที่มีสไตล์แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ตั้งแต่มุมทำงานสุดอบอุ่นของ ยู ไอ Designer อย่างคุณ Tikky เน้นความสบายตา แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเป็นหลักไปจนถึง setup ระดับมืออาชีพของนักรังสีเทคนิคนะครับอย่างคุณออมเพชรกมลที่จัดเต็มทั้งประสิทธิภาพแล้วก็ความสวยงาม และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับไฮไลท์ของเราวันนี้คือ setup ในสเปคสุด cool อย่างใต้เตียงของคุณ วัน เอ็ม Century ที่แม้พื้นที่จะจำกัดแต่บอกได้เลยว่าไอเดียไม่จำกัดเลย ทั้งสามมุมจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปดูกันเลย ขอเริ่มที่มุมทำงานสุดอบอุ่นของคุณ Tikky นะครับ ซึ่งคุณ Tikky เนี่ยจะประกอบอาชีพเป็น ยู ไอ Engineer แล้วก็เป็นฟรีแลนซ์กราฟิกด้วย ซึ่งการใช้งานหลักๆก็คงหนีไม่พ้นกับการทำงานเป็นหลักเลยนะครับ setup ของคุณ Tikky นะครับมีคอนเซปต์ที่น่าสนใจมากๆ คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำๆกับบรรยากาศที่ดูอบอุ่นเป็นธรรมชาติทำให้เป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการทำงานสร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็ผ่อนคลายไปในตัวด้วย เราจะมาดูกันว่ามุมนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ จุดเด่นแรกเลยนะครับที่เห็นก็คือบรรยากาศโดยรวมที่ดูอบอุ่นสบายตาจาก top โต๊ะไม้แล้วก็แสงสี warm light ซึ่งต่างจาก setup gaming ทั่วไปเลยที่จะเน้นไปทางการจัดสีจัดๆ ตัวโต๊ะนะครับจะใช้เป็นโต๊ะปรับระดับของ boxbillion ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งช่วยให้ทำงานได้อย่างสบายไม่ว่าจะเป็นท่านั่งหรือท่ายืนนะครับ ส่วน top โต๊ะเนี่ยจะเป็นไม้ยางพาราขนาดอยู่ที่ สองร้อยคูณหกสิบเซนติเมตรสั่งจาก Shopee นะครับไม่ทราบนะครับว่าเป็นรุ่นหรือแบรนด์อะไรนะครับ ไม่ได้แจ้งเอาไว้ต้องขออภัยด้วยนะครับทำให้พื้นที่ในการทำงานเนี่ยดูกว้างขวางมากๆนะและโต๊ะปรับระดับเนี่ยยังช่วยให้เราสามารถปรับความสูงต่ำของโต๊ะได้ให้เข้ากับสรีระของผู้ใช้เลยนะครับ เพราะว่าการนั่งนานๆเนี่ยมันจะมีผลต่อสุขภาพด้วยนะครับ เราควรเปลี่ยนท่านั่งบ่อยๆ ในส่วนของตัวเก้าอี้กันบ้างนะครับ เก้าอี้นะครับจะเป็นของเอ่อ tozient เหรอ โอ อี เอ็ม เอ่อ ergonomic สักอย่างนะครับ ต้องขออภัยด้วย ทางผู้จัดนะครับก็แจ้งมาว่าจำรุ่นไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งผมก็พยายามหาแล้วว่าไอ้แบรนด์เก้าอี้ตัวเนี้ยมันคือรุ่นอะไรนะครับ แต่ว่าแบรนด์น่าจะเป็นแบรนด์นี้แหละ แต่ว่ารุ่นอะไรนี้อันนี้ผมไม่ทราบต้องขออภัยด้วย ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ยังมีที่รองเท้านะครับเป็นของ ergonomic เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตู้ลิ้นชักอเล็กของ IKEA นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือทำให้สามารถเก็บอุปกรณ์ได้มากขึ้นด้วยนะครับ แบ่งเบาภาระบนโต๊ะนะครับ โต๊ะจะได้ไม่รกนะ นอกจากนี้นะครับยังมีชั้นวางจอซึ่งทางสั่งมาจาก Shopee นะครับเหมือนกันนะครับ สั่งทำมาจาก Shopee ขนาดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบ cm มาดูกันที่อุปกรณ์หลักกันบ้างนะครับ ตัวจอนะครับจะใช้เป็น Dell ยู สามแปดสองหนึ่ง ดี ดับเบิลยู เป็นจอ สามสิบเจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ไอ พี เอส โฟร์ เค หกสิบ เฮิรตซ์ เป็นจอ Curve Ultra Wide นะที่เหมาะกับการทำงานกราฟิกมากๆ เพราะว่าพื้นที่ทำงานเนี่ยกว้างขวางมากขึ้นทำให้ไม่ต้องสลับหน้าจอบ่อยๆ ลดการใช้หลายๆจอด้วยแหละเนาะอาจจะด้วยความชอบของส่วนตัวของผู้จัดด้วยนะครับสำหรับการทำงานนะครับคุณ Tikky จะใช้ MacBook Pro สิบสี่ เอ็ม วัน Max นะครับซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กที่ทรงพลังสำหรับการทำงานด้านกราฟิก ส่วน PC เนี่ยก็จะใช้ เล่นเกมบ้างนะครับแต่เห็นแจ้งมาว่าไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่ คือไม่ได้เล่นเลยนะสเปคก็จะประมาณ CPU i ห้า Gen สิบสาม นะครับเมนบอร์ดก็ ของ ASUS บี เจ็ดหกศูนย์ เคสเป็นของ DevCool การ์ดจอ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ RAM จะเป็น ddr4 สามสิบสอง จิกนะครับ ซึ่งตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็แจ้งมานะครับว่าไม่ได้เปิดเลยนะ เหมือนเอามาตั้งประดับเฉยๆ ส่วนคีย์บอร์ดในภาพนะครับ เราจะเห็นเป็นคีย์บอร์ดมีอยู่ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ก็คือตัวเป็นตัว Logitech Craft นะครับ ส่วนตัวเมาส์นะครับจะเป็น Logitech mx Master นะครับ เมาส์ตัวนี้เนี่ยผมเห็นคนที่ทำงานกราฟิกหลายๆคนเนี่ยใช้กันนะครับ เพราะว่าสรีระของเมาส์นะครับมันทำให้เราไม่เมื่อยมือหรือว่าข้อมือในเวลาที่ทำงานหรือจับเมาส์นานๆด้วยนะครับ มันช่วยลดอาการตรงนั้นได้ดี ทั้งหมดนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เน้นฟังก์ชันในการทำงานเป็นหลักเลยนะ ในส่วนของลำโพงกันบ้างนะครับลำโพงก็คือ Audio Engine เอ วัน ที่คุณภาพเสียงระดับ Hi-Fi ทำให้ทั้งการฟังเพลงการทำงานเสียงเนี่ย ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากเลยนะครับ ผมใฝ่ฝันอยู่แต่ราคาค่อนข้างสูง เดี๋ยวกระเป๋าฉีกเก็บไว้ก่อนนะครับ ที่น่าสนใจก็คือการจัดอุปกรณ์ชาร์จ ต่างๆนะครับ ที่มีทั้งแบบชาร์จแบบ ทรี in วัน นะครับ Wireless Charging แล้วก็มี MagSafe ที่เอาไว้ชาร์จมือถือหรือตัว นาฬิกา Apple Watch อะไรประมาณนี้นะครับทำให้สามารถชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างสะดวกแล้วก็เป็นระเบียบด้วย และเพื่อสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ คุณ Tikky เลือกใช้ของตกแต่งจากอีเกียอย่างต้นไม้ปลอม โคมไฟของเสี่ยวมี่ที่ช่วยเพิ่มความรู้สึกผ่อนคลาย นาฬิกาตั้งโต๊ะนะครับ จะเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะของ Google Nest Hub นะ ผมออกเสียงถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับ ที่สามารถแสดงเวลาแล้วก็เป็น Smart Display ได้นะครับ แล้วก็ยังมีส่วนของ Joy Controller นะครับ ที่เป็น Xbox Wireless นะครับ ที่บ่งบอกว่ามุมนี้พร้อมสำหรับความบันเทิงเสมอ ในมุมรอบๆนะครับ ผมยังยังมีการมองเห็นเอ่อเรื่องของม่านมูลี่นะครับ บานเกล็ดนะครับ ที่เพิ่มอารมณ์ของความลึกลับได้ดีนะครับ มีแสงเล็กน้อยในการลอดผ่านเข้ามา ก็จะไม่แสบตาด้วยในการใช้งานคอมพิวเตอร์นานๆนะครับ มีกรอบรูป แล้วก็มี ก็อดซิลล่าหนึ่งตัวนะครับ พร้อมกับไม่ใช่หนึ่งสิ มีก็อดซิลล่าอยู่สองตัว ซึ่งเป็นพื้นที่ ของเจ้าก็อดซิลล่าทั้งสองเลยนะครับ โดยรวม setup นี้นะครับมีการจัดวางที่คำนึงถึงการใช้งานจริงๆนะของทุกชิ้นเนี่ยถูกเลือกมาอย่างพิถีพิถันทำให้เป็นมุมที่ใช้งานได้อย่างสบายตาแล้วก็สบายใจจริงๆการจัดสายนะครับออกมาค่อนข้างดีเลยนะอาจมีให้เห็นนิดหน่อยแต่โดยรวมแล้วเนี่ยสำหรับผมคือดีเลย ถ้ามีส่วนไหนที่ตกหล่นไปนะครับต้องขออภัยด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของมุมโต๊ะทำงานของคุณ Tikky นะครับเป็น setup ที่แสดงให้เห็นว่า พื้นที่ทำงานเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีแสงสีจัดจ้านนะครับแต่สามารถสร้างสรรค์ให้เป็นพื้นที่ที่อบอุ่นและมีประสิทธิภาพไปพร้อมๆกันได้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณ Tikky ด้วยนะครับที่ให้ใช้รูปขอบคุณครับ ท่านต่อมานะครับมาจากคุณออมเพชรกมลนะครับ มุมนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าจัดมาได้อย่างมืออาชีพสุดๆนะครับทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็สุนทรียภาพในการใช้งาน ซึ่งคุณออมเนี่ยบอกว่านอกจากใช้เล่นเกมแล้วนะครับก็ยังมีใช้ทำงานแต่งรูปแล้วก็ตัดต่อคลิปด้วยนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่า setup นี้มีอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับ มุมนี้นะครับถูกจัดวางบนโต๊ะที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษนะครับสองร้อยคูณแปดสิบเซนติเมตรทำให้มีพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยที่กว้างขวางมากๆช่วยให้สามารถวางอุปกรณ์ได้อย่างครบถ้วนโดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดเลยแม้แต่นิดเดียวนะมันดูคลีนมากๆเลยนะครับ จุดเด่นที่สะดุดตาการใช้งานของผมเลยก็คือเจ้าจอคอมพิวเตอร์สามจอนี่เองนะครับจอแรกนะครับจอหลักก็คือจอ แอล จี Ultra Clear สาม สอง จี เอส แปด ห้า คิว บี นะครับเป็นจอ สามสิบเอ็ดจุดห้า ก็ สามสิบสอง นั่นแหละครับ Nano ไอ พี เอส สอง เค หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ส่วนจอรองก็คือจอ Gigabyte จี สอง สี่ เอฟ นะครับเป็นจอ ยี่สิบสามจุดแปด เป็นจอ ไอ พี เอส Full เอช ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ส่วนอีกหนึ่งจอนะครับเป็นจอที่ตั้งอยู่ก็คือจอของ เอ็ม เอส ไอ Optic เอ็ม เอ จี สอง เจ็ด สี่ คิว อาร์ เอฟ คิว ดี นะครับเป็นจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ไอ พี เอส สอง เค หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์โหแต่ละจอนี่เฮิรตซ์สูงๆทั้งนั้นแหละอย่างสุดอย่างเอาเลยครับคุณพี่ การจัดวางนะครับแบบนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแบบ multitasking ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ แต่ละตัวเนี่ยพูดได้เลยว่าสุดจัดและโหดทั้งนั้นนะครับ สำหรับเมาส์ gaming นะครับคุณออมใช้สลับกันระหว่าง Razer Viper วี สาม Pro กับตัว Lamzu Maya เอ็กซ์ แปด เค นะครับซึ่งเป็นเมาส์ระดับท็อปที่ gaming ลุย gaming ที่ระดับ gaming ต่างยอมรับในการในความแม่นยำและก็น้ำหนักที่เบาส่วนแผ่นรองเมาส์นะครับที่เลือกใช้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเป็นของ Glass อะไรอะ ดับเบิลยู อาร์ เค เอส อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับ เป็นรุ่นของ Hana และ Jack Boy Clipman อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น สอง ตัวนะครับ ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ ส่วนคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดที่เราเห็นในภาพนะครับ ก็จะเป็นคีย์บอร์ด คิว เค เจ็ดสิบห้า เอ็น นะครับ ที่มีการตกแต่ง keycap อย่างมีสไตล์ ซึ่งเหมาะกับการใช้ทำงานแล้วก็เล่นเกมหรือพิมพ์งานเป็นอย่างมากนะครับ ดูดีจะจัดสวยงามครับผม ด้านเสียงก็จัดเต็มเช่นกันนะครับ ตัวลำโพงนะครับก็จะเป็นตัว Edifier เอ็ม อาร์ ทรี นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สาม ที่ให้เสียงคุณภาพอย่างยอดเยี่ยม และไมโครโฟนนะครับ เป็นไมโครโฟนของ HyperX QuadCast X ซึ่งเหมาะสำหรับการ stream เกม หรือว่าการอัดเสียงอย่างมีคุณภาพเลยนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นะครับยังมีหูฟังอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ทราบว่าแบรนด์อะไรผู้จัดไม่ได้บอกเอาไว้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเกมเมอร์ก็คือเก้าอี้ที่ใช้อยู่ก็คือจะเป็นของ AdaSeat Dark Knight ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสบาย แล้วก็รองรับสรีระได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะกับการนั่งทำงานหรือว่าเล่นเกมเป็นเวลานานๆ แต่ไม่มีไม่มีรูปมาให้ดูเดี๋ยวผมจะพยายามหารูปขึ้นมาให้นะครับ คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะ มาดูที่สเปคภายในคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับ เจ้าดุดุสีดำที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ CPU นะครับจะเป็น Intel ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะครับ การ์ดจอก็จะเป็นของ Galaxy อ่า สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ส่วนเมนบอร์ดนะครับจะเป็น ASUS แซด เจ็ดเก้าศูนย์ RAM ก็ สามสิบสอง จิกนะครับ ซึ่งสเปคนี้บอกได้เลยว่าแรงเหลือๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเล่นเกมที่ทำ frame rate สูงๆ หรือว่าการตัดต่อวิดีโอ โฟร์ เค ก็สามารถที่จะทำได้อย่างราบรื่นเลยแน่นอนนะครับ มาดูที่หัวใจหลักของเซตนี้กันบ้างนะครับ อย่างเคสคอมพิวเตอร์ก็คือตัว Montech King เก้าห้า Pro นะครับ ที่โชว์สเปคภายในได้อย่างสวยงาม แสงสีเนี่ยลงตัวและน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งยอดเลยนะ นอกจากประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ มุมนี้ก็ยังใส่ใจเรื่องของสไตล์มากๆ มีการใช้งานเทียนหอมที่มีสลักคำว่า Give for you candle ก็อารมณ์ประมาณว่า เอ่อ เทียนที่มอบให้สำหรับคุณอะไรประมาณนี้นะครับ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ที่ช่วยเพิ่มบรรยากาศแบบผ่อนคลายมากๆ แล้วก็ที่น่าสนใจเลยก็คือการจัดแสงไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟ อาร์ จี บี ในคอมที่ดูลงตัวสุดๆ แล้วก็แสงไฟ warm light ที่อยู่ รอบๆโต๊ะนะ มันดูลงตัวมากๆ จะเห็นว่าการจัดไฟในห้องนี้นะครับ มีความที่แบบกลมกลืนแล้วก็ลงตัวแบบสุดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟที่ ส่องมาจากไฟตั้งโต๊ะทางซ้ายมือนะครับที่ส่องสลัวสลัวมาพร้อมกับแสงไฟจากมอนิเตอร์แล้วก็ตัวเคสเล็กๆน้อยๆนะครับยังมีแสงไฟที่ส่องมาจากตัว light bar อีกหนึ่งตัวนะครับที่เพิ่มความอบอุ่นแล้วก็ความสว่างสดใสให้กับโต๊ะตัวนี้ได้อย่างดีนะครับมีส่วนไหนที่ผมขาดตกบกพร่องไปต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ก็คือทั้งหมดของมุมทำงานแล้วก็มุมเล่นเกมของคุณออมเพชรกมลนะครับเป็น setup ที่ลงตัวมากๆนะครับทั้งสำหรับเกมเมอร์หรือว่านักออกแบบนะครับจัดออกมาได้อย่างลงตัว ถึงแม้ของตกแต่งจะไม่ได้มากนะครับแต่เต็มไปด้วยคุณภาพที่ลงตัวสุดๆยังไงก็ขอขอบคุณคุณออมเพชรกมลนะครับที่ให้ใช้รูปนี้ขอบคุณครับ และไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับก็ผมจะพามาดูห้อง gaming ของคุณ วัน เอ็ม Century นะครับ ที่พิเศษกว่านั้นก็คือมุมนี้ไม่ได้อยู่ในห้องธรรมดาแต่เป็นการจัดอยู่ห้องใต้เตียงนะครับที่บอกเลยว่าไอเดียสร้างสรรค์มากๆและนอกจากจะสวยแล้วเนี่ยยังใช้งานได้จริงอีกด้วยนะครับ ซึ่งการจัดแนวนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นที่นิยมในต่างประเทศมากเลยนะครับเพราะว่าของเขาอาจจะไม่ได้มีพื้นที่เยอะในการจัดนะเหมาะกับคนที่มีพื้นที่จำกัดในการจัดห้องด้วยวันนี้เราจะมาดูกันว่ามุมนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับคุณ วัน เอ็ม Century นะครับก็บอกว่าเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยการใช้งานเนี่ยจะเน้นไปที่การใช้งานแบบทั่วไปนะครับทั้งเล่นเกมดูหนังฟังเพลงทั่วๆไปอะไรประมาณนี้นะครับ เริ่มที่ตัวโต๊ะนะครับโต๊ะจะใช้เป็นโต๊ะลาแคปเทนและขาอดิตเซตโต๊ะจากอีเกียนะครับสองตัวมาต่อกันเป็นรูปตัว L ซึ่งทำให้พื้นที่ในการใช้งานเนี่ยดูกว้างขวางมากขึ้นสองตัวเนี้ยจะยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกสิบ เซนติเมตรนะครับต่อกันสองตัวทำให้วางของได้เยอะขึ้นส่วนตัวผนังด้านหลังนะครับเป็นเอกลักษณ์มากนะครับผู้จัดนะครับก็จะใช้เป็นแผ่นผนัง สาม ดี แล้วก็จะมีเพชรบอร์ดที่สำหรับแขวนของต่างๆนะครับช่วยให้มุมนี้ดูมีมิติแล้วก็เป็นระเบียบสุดๆเลย ด้านบนนะครับจะเป็นชั้นวางของจาก Home Pro ซึ่งไม่ทราบนะครับว่าชื่ออะไรนะครับก็จะมีสองชิ้นนะครับขนาดจะอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรกับหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะครับที่ใช้สำหรับเก็บของสะสมแล้วก็ของตกแต่งต่างๆได้อย่างลงตัวและด้านหลังนะครับยังมีชั้นเก็บของที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ของสะสมต่างๆที่ไม่ได้ดูรกแต่ดูเรียบร้อยและลงตัวมากขึ้น มาดูกันที่อุปกรณ์หลักๆที่ใช้ก็คือตัวจอมอนิเตอร์นะครับจะเป็นจอ BenQ Zowie หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้จะเป็นจอ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับที่เหมาะสำหรับเกมเมอร์ ด้านบนนะครับจะมี light bar นะครับเป็นของ Xiaomi Light Bar ที่เอามาช่วยถนอมสายตาเวลาใช้งานนานๆ ส่วนขาจับจอนะครับจะเป็นของ eLife ไม่แน่ใจ ว่าชื่ออะไรนะครับต้องขออภัยด้วย แล้วมันจะช่วยให้ประหยัดพื้นที่บนโต๊ะได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับส่วนลำโพงนะครับจะเป็นของ Logitech แซด หนึ่ง สอง ศูนย์ เอส หนึ่ง ห้า ศูนย์ ที่ให้เสียงดีเกินขนาดของความกระทัดรัดของเจ้าตัวลำโพงตัวนี้เลย Keyboard นะครับจะเป็น James Don Key เอ สาม ที่มาพร้อมกับดีไซน์สวยๆ ขนาดเล็กกระทัดรัด มาพร้อมกับเมาส์ที่ใช้ก็คือ Logitech G Pro X Superlight ที่มีน้ำหนักเบา และก็แม่นยำ พร้อมแผ่นรองเมาส์ Razer Gigantus วี สอง ที่ช่วยให้การควบคุมลื่นไหลมากขึ้นนะครับสำหรับสเปคคอมพิวเตอร์เรียกได้เลยว่าพร้อมลุยกับทุกเกมเช่นกันนะ จะใช้ CPU เป็น Intel Intel จะใช้ CPU เป็น Intel ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ การ์ดจอก็เป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ส่วน RAM สิบหก จิก แล้วก็มี เอส เอส ดี ห้าร้อย จิก นั่นเองนะ คร่าวๆนะครับ นอกจากคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยยังมีมุมของอุปกรณ์อื่นๆอีกนะ อย่างเช่นบนโต๊ะทำงานซ้ายมือจะมี iPad วางอยู่บนแท่นวาง มีหูฟังที่แขวนอยู่ด้านบนนะ ที่แผ่น pegboard ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีนาฬิกาดิจิตอล แอล อี ดี ขนาดใหญ่ช่วยให้มองเห็นเวลาได้ชัดเจนมากขึ้น ที่ชั้นวางเดียวกันนะครับ ก็ยังมีเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch แล้วก็จอยเกมต่างๆวางอยู่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเจ้าของห้องเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเกมหลากหลายประเภทนั่นเองนะครับ สิ่งที่ทำให้มุมนี้ดูมีชีวิตชีวาคือการจัดไฟนั่นเอง จะใช้ไฟเส้นนะครับเป็นของ Smart ที ยู แอล ที่สามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนได้ทำให้เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์เลยนะครับ นะครับ แล้วก็ยังมีต้นไม้ปลอมที่ช่วยให้มุมนี้ดูสบายตามากขึ้น จุดที่ทำให้มุมนี้ดูมีสไตล์มากๆก็คือการจัดวางของตกแต่งนะครับ ตั้งแต่มีโมเดลหุ่นยนต์ Optimus Prime
Si Optimus Prime.
จาก Transformer นะครับ แล้วก็โมเดลหุ่นยนต์ต่างๆ ที่วางอยู่บนชั้นของ pegboard นั่นเอง มีการใช้ต้นไม้ปลอมแบบแขวนแล้วก็แบบกระถางเล็กน้อยนะครับ ประดับตามจุดต่างๆ เช่นบนโต๊ะชั้นวางของเพื่อเพิ่มความรู้สึก ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็สบายตา มีป้ายไฟนีออนรูปสายฟ้าสีเหลืองนะครับ เพิ่มความเท่แล้วก็โดดเด่นให้กับมุมห้อง ที่ชั้นวางด้านบนนะครับ จะมีป้ายไฟ แอล อี ดี เขียนคำว่า Game Over ซึ่งเข้ากับบรรยากาศของห้อง gaming ได้เป็นอย่างดี ชั้นวางของนะครับ ก็มีการวางหนังสือแล้วก็ของกล่องของแบรนด์แบรนด์เนมต่างๆนะครับ อย่าง Gucci ซึ่งบ่งบอกถึงรสนิยมแล้วก็การจัดวางที่ดูมีสไตล์ แล้วก็โปสเตอร์จากวิดีโอเกมต่างๆที่ถูกจัดวางได้อย่างน่าสนใจพร้อมไฟสลัวๆที่ส่องลงมาจากสิ่งที่คล้ายก้อนเมฆด้านบนนั่นเองนะครับแล้วก็การจัดสายเนี่ยทำให้เห็นได้เลยว่าเรียบร้อยซ่อนสายได้มิดชิด แล้วก็ผู้จัดบอกอีกว่าคอนเซปต์ที่ได้มาเนี่ยหลักๆเลยนะครับก็มาจากเขาเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติที่เหมือนกับว่าชอบไปเล่นบ้านกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เขาก็เลยได้แบบแรงบันดาลใจมาจากเพื่อนฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาติคนนั้นนะครับก็เลยได้คอนเซปต์แบบนี้มาเนี่ยครับเป็นคอนเซปต์ที่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่เขาชอบจัดกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีอายุมากขึ้นมาก็อาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแคบค่อนข้างที่จะอึดอัดสำหรับผมเหมือนกันแต่ผมชอบนะชอบสไตล์การจัดเนี่ย ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรีวิวห้อง gaming ใต้เตียงซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนที่มีพื้นที่จำกัดในการจัดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ feel บรรยากาศเนี่ยทำให้อารมณ์คล้ายๆกับที่ต่างประเทศเขานิยมจัดกันเลยที่ผมเห็นบ่อยๆนะซึ่งหาได้ยากมากเลยนะคนที่จะจัดอะไรแบบนี้ได้ออกมาได้ลงตัวขนาดนี้เนาะมีส่วนไหนที่ผมขาดตกบกพร่องไปต้องขออภัยด้วยนะครับก็ขอขอบคุณคุณ วัน เอ็ม Century นะครับที่ให้ใช้รูปนะครับขอบคุณมากเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของสาม setup ที่เราบุกไปดูกันในวันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับมีสไตล์คอนเซปต์การจัดห้องที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะตั้งแต่สายอบอุ่นที่เน้นความสบายแล้วก็ความเรียบง่ายอย่างคุณ Tikky นะครับไปจนถึงสายโปรที่เน้นทั้งประสิทธิภาพแล้วก็ความเท่อย่างคุณออมเพชรกมลและสุดท้ายก็คือสาย gaming ที่บอกได้เลยว่าสร้างสรรค์สุดๆอย่างคุณ วัน เอ็ม Century หวังว่าการรีวิวในครั้งนี้นะครับจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดูได้ไอเดียไปจัดมุมโต๊ะทำงานโต๊ะเล่นเกมของตัวเองสำหรับใครที่มีไอเดียแล้วก็มีผลงานแล้วนะครับอยากจะโชว์ไอเดียของตัวเองก็สามารถส่งมาให้ได้ที่แฟนเพจที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยดูแล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกวันเป็นวันที่โคตรดี ไปก่อนละเจอกัน
But you, you take the time away to clear your head out. But I had so much to say, and you let me get away. Still, well, I still cry, I won't lie, but you're not.